อ๋อกด X เตะ
ฮึบฮึบหก
เตะเตะเตะอ้าวไอ้เหี้ยอ้าว อะไรวะ
ชื่อว่าดี
ไอ้เหี้ยแล้วมันรอดด้วยนะมันก่อนมันก่อนน้ำแข็งอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันลอยขึ้นมาใหม่ได้ด้วยดูดิ
เฮ้ยลงไปลงไป ลงไปอย่ามาจับมาคุมกู
ไอ้ดิวมึงดูดิมันลอยขึ้นมาใหม่ได้ด้วยดิว มันลอยขึ้นมาใหม่ได้
ไป
เฮ้ยมันลอยกลับมาแล้วดิวมันลอยกลับมาแล้วโอ้ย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 เฮียโอ้ยสุดยอด
เฮ้ยโอ้โห
ไอบีอยู่ข้างล่างนะ
โดนแล้วบีมันต่อยใส่
ไอ
ดี
เคเบิลแล้ว
บี
มึงโดนแล้วมึง
มึง
อย่า
ตัดมันตัดสาย
พี่ไปต่อย
มา
เคเบิลน่ะ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเรียบร้อย
ต่อยมันทำไม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ้าวไอ้ตัดตัดสายกูเองไอ้เหี้ย
โคตรเลยอ้าวกระโดดสโล
อ้าวสลบเรียบร้อยชนะ ชนะเลยกู
เหลือไอบีพี่
โหแล้วกูจะข้ามไปยังไงอ่ะกูยังไม่คุ้น
นี่ไงมัน
ไม่คุ้นปุ่มเลยเดี๋ยวรอรอมันลอยเข้ามาใกล้ๆก่อนเฮ้ย เฮ้ย เข้าไปในห้องเข้าไปในห้อง เข้าไปในห้อง ล่วงว่ะไอ้ยังไอ้
เฮ้ยพี่อยู่ห้องเดียวกัน
อ้าวเรียบร้อย
อะไรวะอะไร
เราเป็น เป็นคุณลุงแมวเหมียวดีกว่า
ขอเดินแป๊บนึงนะ ขอลองดูก่อน
อ่าอ่าให้มันไอ้เดี๋ยวดูดูแบงก์ก่อนดูแบงก์ก่อนเอามึงกด
โอเคโอเคได้ละ
เรียบร้อย
กดปุ่มต่อยค้างมันจะยกได้อะลองยกกู
อ๋อ นี่ซ้ายขวา อ๋อ นี่ไงอ๋ออะไรละ
อ่าแล้วลองลองจับจับแล้วยก
ค้าง
เออแล้วยกเออแล้วมันจะเคลี้ยงได้เจอหัวโขกหัวโขก
อ๋อ ไม่ไร
headbutt headbutt
เฮียสลบเลยเหรอ
headbutt headbutt
อะไรอ่ะ
headbutt
โคตรขี้โกงไอ้สัตว์
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
นอนนอนนอนเป็นเพื่อน
เหรอ
headbutt headbutt เอามือไขว้คันคอคันคอ
คันคอคันคอ โดนเฮดบัตบ่อยคันคอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังหัวฟาด
นี่มันบักนี่มันบักมันบักไว้อย่าปล่อยปล่อยไว้
ทีมระวังหัวฟาด ทีมระวังหัว
โอ้ยกล้วยลอยได้กล้วยลอยได้เอ้ย
ไปด้วยไปด้วย
แฮร์รี่พอตเตอร์เออแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ แววมาอีกอันนึงแววมาอีกอันนึงจับแล้วกดยกจับแล้วกดยก
อ้าว ยกยกยกกดยก
สองมือ ปล่อยลงก่อนไปลงเออ
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่เป็นวะ
ปล่อยปล่อยมือลงก่อนไอ้ยกเอาเออไง เย้เก้เราดอมเราดอม หวดหวด headbutt แอบ headbutt อ้าวเยี่ยมนรก
อ้าวเรียบร้อย